สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์โม ศุภกรเจ้าของ YouTube Channel Tarot Moment นะครับสำหรับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2563 นี้ไปนะครับ ก็จะออกมาบอกกันว่าสำหรับคลิปปักษ์แรกกับปักษ์หลังนะครับ ประจำเดือนนะครับ ผมจะเอามา รวมกันนะครับ เป็นคลิปความรักประจำเดือนนะครับ โดยที่จะแบ่งเป็นปักษ์แรกกับปักษ์หลังไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ทำเป็น ช่วงแยกปักให้นะครับ หมายถึงว่า ช่วงต้นคลิปนะครับ ก็จะทำเป็นช่วงของครึ่งเดือนแรกสถานการณ์ความรักครึ่งเดือนแรกนะครับ ของแต่ละราศีประจำเดือนนั้นๆนะครับ ส่วนในครึ่งหลังของคลิปก็จะเป็นสถานการณ์ความรักนะครับ ครึ่งเดือนหลังก็คือในช่วงปักษ์หลังของแต่ละเดือนไปนะครับ ของแต่ละราศีไปนะครับ ซึ่งจะไม่ได้แยกเป็นคลิปความรักปักษ์แรกปักษ์หลังนะครับ เพราะว่าเกรงว่าจะเหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านๆมาที่ผม บางครั้งอัปโหลดไม่ทันนะครับ หรือว่าติดภารกิจทำให้ลงคลิปช้าไปจากเวลาที่ควรนะครับ ก็มาแจ้งกันให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันอยู่ได้ทราบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนะครับ ประจำเดือนนี้ประจำราศีนี้นะครับ ของ เดือนตุลาคม 2563 นี้กันเลยนะครับ สวัสดีชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสดคนมีคู่นะครับ แล้วก็คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ประจำช่วงเดือนตุลาคม 2563 นะครับ ทั้งปักหน้าปักษ์หลังนี่ก็จะรวมมาอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของคนโสดก่อนนะ คนโสดนะครับในช่วงปักษ์แรกนะครับ ชาวราศีพฤษภประจำ เดือนตุลาคม 2563 ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรกัน 7 ดาบนะครับ แล้ว คนที่คุณจะได้เจอหรือว่าคนที่คุณเพิ่งเริ่มคุยในช่วงนี้ล่ะจะเป็นยังไงนะ ชาวราศีพฤษภ ที่เป็นคนโสดในช่วงปักษ์แรกตุลาคม 2563 Judgment นะครับ แล้วบทสรุปของคนโสดในช่วงปักษ์แรก 1-15 ตุลาคม 2563 ชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไร สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงนี้นะ ตัวคุณเองนะครับ คุณอาจจะกำลังคุยอยู่กับหลายๆคนนะ คนโสดชาวราศีพฤษภนะ แล้วก็ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคนที่คุณเพิ่งเริ่มคุยเขาเองเขาก็จะรับรู้นะครับ ในส่วนของคนที่คุณคาดหวังไว้กับเขา หรือว่าคุณตั้งเป้าวางไว้ให้เขาแบบดูแล้วเป็นคนที่คุณจะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะ แล้วในเมื่อเขารู้แล้วนะครับ เขาก็จะไม่อยากไปต่อกับคุณและคุณก็จะมานอนปวดหัวปวดใจของคุณเองนะครับ 4 ดาบนะมันเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นจากเขาเรียกว่าไงจากสิ่งที่ คุณทำไว้เองนะครับ ในทางที่ทางนี้อาจจะสลับกันได้นะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยกว้างไม่ใช่เรื่องเฉพาะของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่า กรณีนี้คุณยังไม่มีคนคุยนะครับ แต่ว่าคุณยังทำตัวแบบเหมือนให้ความหวังคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยแบบใครเข้ามาแบบอยากทำความรู้จักก็อัธยาศัยดีแบบอาจจะคุยเยอะไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้มีคนคุยเป็นแบบหลักๆแบบที่เป็นคนของใจอะไรเงี้ยนะบางทีนะครับคุณอาจจะได้เจอคนของใจของคุณในเวลานี้แต่ว่าคุณอาจจะต้องมาปวดหัวนะในช่วงปักษ์แรกเนี่ยนะคุณอาจจะต้องมาปวดหัวกับการเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะเตรียมที่จะคุยกับคนคนนี้ที่คุณได้พบได้เจอนะในช่วงปักษ์แรกนะครับเดือนตุลาคม2563นี้นะครับเป็นไปได้2ทิศทางนะแล้วก็ เราไปดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะในช่วงปักษ์แรกนี้นะ ขอดูตัวตนของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภในช่วงปักษ์แรก 1-15 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 3ถ้วยนะครับ ขอดูตัว คู่ของคนมี คู่ชาวราศีพฤษภ ในช่วงปักษ์แรกตุลาคม 2563 2ไม้เท้า อาจจะไม่ได้พูดหน้าไพ่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะ แล้วก็ขอดูบทสรุปของ ชาวราศีพฤษภในช่วงที่มีคู่ในช่วงปักษ์แรกเดือนตุลาคม 2563 มหาดเล็กดาบนะครับ3ดาบไม่ใช่3ถ้วยนะ3ถ้วยขึ้นมาตอนแรกนะแทนตัวตนของคุณชาวราศีพฤษภนะครับช่วงนี้คุณอาจจะมีใครสักคนนะครับเข้ามาแทรกความสัมพันธ์นะครับอาจจะพยายามเข้ามาหาคุณเข้ามาจีบคุณหรือมาแสดงความรู้สึกที่ดีๆกับคุณนะครับหรือในอีกโอกาสหนึ่งอีกวาระหนึ่งคือตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสได้ไปแบบเที่ยวสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วมีคนเข้ามาทำความรู้จักกับคุณทำให้จิตใจคุณไขว้เขวนะครับแล้วก็ในส่วนคู่ของคุณนั้นนะครับเขายังคงมองคอยดูคุณอยู่เสมอแล้วเขาก็คิดที่จะต้องทำรับผิดชอบในส่วนของ หน้าที่การงานของเขารวมถึงทั้งเรื่องในครอบครัวเรื่องในชีวิตคู่ต่างๆให้ดีไม่ได้ขาดตกบกพร่องนะครับแล้วบทสรุปที่ออกมาเป็นมหาดเล็กดาบนะครับบอกได้เลยว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามนี้นะคุณจะค่อนข้างดื้อและช่วงนี้คุณจะค่อนข้างเอาแต่ใจและคุณจะค่อนข้างหงุดหงิดขี้เหวี่ยงขี้วีนนะครับกับคู่ของคุณนะครับยังไงยังไงก็ระวังให้ดีนะเพราะว่าเขาอาจจะสงสัยขึ้นมาได้นะครับว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่กลับกันนะครับก็ขอให้คุณระมัดระวังจิตใจอารมณ์ของคุณเองให้ดีนะครับอย่าไป ใช้อารมณ์มากอย่าไปเป็นคนที่ เหมือนกับว่าเอะอะอะไรก็ใส่อารมณ์เอะอะอะไรก็เหวี่ยงก็โวยวายนะครับเพราะว่านั่นไม่ใช่เรื่องที่เป็นผลดีกับชีวิตคู่นะแล้วก็ หรือการที่คบกันในระยะยาวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็พยายามบล็อกนะครับ พยายามกันอย่าให้ความรู้สึกของตัวเองนั้นนะครับ มีคนอื่นเข้ามาแทรกได้นะครับ ในการใช้ชีวิตที่เป็นแฟนกัน หรือว่าเป็นคนที่ คบคุยกันแบบจริงๆจังๆอะนะ แบบว่าเป็นตัวจริงคนเดียวเลย คือแบบไม่ได้มีใครคุยแค่คนเดียวนะ แล้วก็คนที่เป็นสามีภรรยากันนะครับ จะได้ไม่ต้องมารู้สึกผิดพลาดหรือเสียใจกันในภายหลังนะครับ คราวนี้เรามาดูคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะ ขอดูตัวตนของคนชาวราศีพฤษภ ที่มีสถานะไม่ชัดเจนประจำช่วงปักษ์แรกนะครับ เดือนตุลาคม 2563 สองดาบนะครับ ขอดูคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณชาวราศีพฤษภในช่วงปักษ์แรกตุลาคม 2563 หนึ่งดาบนะครับ ขอดู บทสรุปของชาวราศีพฤษภที่มีสถานะไม่ชัดเจนในช่วงปักษ์แรกเดือนตุลาคม 2563 Tower นะครับ กรณีนี้นะครับ ชาวราศีพฤษภที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะดูในแบบลัคนาหรือราศีนะครับ ตัวคุณเองคุณมีทางเลือก2ทางนะครับ คุณกำลังตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะเลือกใครนะครับ ในขณะที่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณที่คุณคุยกับเขามาก่อนหน้า หรือเป็นคนที่หลักๆของคุณก่อนหน้านี้นะครับ เขาเองเขาก็คิดว่าเขาน่ะทำทุกอย่างได้ดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะไปนี่เขาก็ไม่ได้คิดจะรั้งอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหากเขาจะไปนะ หากเขาจะไปเพราะเขาคิดว่าเขาเป็นคนที่ดี เขาไม่ได้ผิดอะไร เขาไม่ทำผิดอะไร เขาไม่ทำ คือ ไม่ได้เป็นคนที่ปล่อยคนอื่นเข้ามาแทรกความสัมพันธ์นะครับ งานนี้นะครับ เหตุการณ์ที่ช็อกก็คือว่าเขาอาจจะเทคุณไปดื้อๆเลยนะ ในช่วงปักนี้นะครับ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนตั้งตัวไม่ทันแบบฟ้าผ่ากลางใจ หรือว่าแบบมันมีฟ้าผ่าลงหัวนะ เวลานี้อื้ออึงไปหมดนะครับ ได้นะครับ ในกรณีที่ว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าคุณมีคนคุยคนคบ หรือมีคุณปล่อยให้ใครแบบประมาณว่ามาแสดงออกจนคนที่พยายามจะชัดเจนกับคุณ แต่มันไม่ได้ชัดเจนสักทีเขาจับได้นะครับ เขาก็จะไปจากคุณได้ง่ายๆเช่นกันนะครับ เพราะว่าไพ่ดาบเป็นไพ่ของราศีธาตุลมด้วยนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นระวังใจตัวคุณเองไว้นะครับ ชาวราศีพฤษภที่เป็นคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะ ก็บอกเตือนๆกันไว้นะครับ ถ้าเกิดว่า ยังกลับตัวทันก็ จะได้ไม่เป็นเหตุการณ์แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันกลับตัวไม่ทันนะครับ ยังไงก็ต้องเตรียมใจไว้นะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ทีนี้ เรามาดูนะครับ ช่วงปักหลังกันบ้างนะ ต่อไปนี้เป็นคำทำนายของช่วงปักหลังนะครับ ตั้งแต่วันที่ 16 นะครับ ถึง 31 ตุลาคมนะครับ ขอดู คนโสดชาวราศีพฤษภในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม 2563 ขอดูคนที่ชาวราศีพฤษภได้เจอหรือได้เพิ่งพบปะพูดคุยในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม 2563 ขอดูบทสรุปของชาวราศีพฤษภในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม 2563 สำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะครับ ในช่วงปักหลังนะ 16 ถึง 31 ตุลาคมนะครับ งานนี้คุณจะได้เจอใครบางคน หรือคุณเองคุณอาจจะมีอารมณ์มีความต้องการ มีความรู้สึกทางร่างกาย ผมใช้คำเลี่ยงๆแบบนี้ก็แล้วกัน มีอารมณ์ความรักความต้องการทางร่างกาย ซึ่ง คนที่คุณจะเข้ามาหรือคนที่คุณอยากได้เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบเหมือน เขาเรียกไงมีเสน่ห์ในเรื่องของเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งรอบด้านนะครับ หรือว่าเป็นคนที่ อยู่ในลักษณะของราศีธาตุไฟก็ได้นะ ก็คือว่ามีเมษสิงห์ธนูนะครับ เป็นไม้เท้านะ เมษสิงห์ธนูนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่คุณเฝ้ามองมานานแล้วนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณได้ใกล้ชิดเขา หรือว่าคุณมีโอกาสได้ไปแบบล่วงล้ำล่วงเกินเขาแล้วนะครับ งานนี้ทิศทางแนวโน้มบอกได้ว่า อาจจะมีการที่ คือเขาอาจจะหลงคุณตามคุณด้วยแหละ เพราะคุณน่ะหลงเขาอยู่แล้วนะ การที่มีเดวิลขึ้นมานะ คืออาจจะมีการที่แบบ ได้เขาเรียกไง ถ้าเกิดว่ามันเป็นคู่ที่แมทช์กันพอดีนะ มันจะมีการได้รับการสนับสนุนทั้งครอบครัวนะครับ ของทั้งสองฝ่ายคบหากันนะครับ อย่างจริงจังนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่แมทช์กันอะไรยังไงก็แล้วแต่ให้ระวังนะครับ ให้ระวังการ มีน้องโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยนิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้จะค่อนข้างไปทางเปอร์เซ็นต์ของการที่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นคู่ที่แมทช์กันก็คือว่าจะมีการที่ เรียกว่ายังไงให้แบบเปิดตัวกับผู้ใหญ่ซะมากกว่านะครับ แล้วก็หรือบางทีถ้ามันไม่แมทช์กันให้ระวังนิดนึงนะสำหรับคุณผู้ชายนะครับ ว่า ทางบ้านของฝ่ายหญิงเขาอาจจะ ขอเรียกพบขอเจอตัวอะไรประมาณนั้นนะครับ ยังไงยังไงก็ระวังกันไว้ด้วยนะ ให้เตรียมใจกันไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภเพราะคุณอาจจะไม่โสดอีกต่อไปนะครับ คุณอาจจะเป็นคนมีคู่หน้าตาเฉยเลยในปักนี้นะ งั้น เรามาดูคนมีคู่กันบ้างดีกว่า ขอดูคนมีคู่นะครับ ตัวตนคนมีคู่ชาวราศีพฤษภในช่วง ปักษ์ หลังเดือนตุลาคม 2563 8 ไม้เท้านะครับ ขอดู ตัวตน ของคนที่มี เป็นคู่นะ ของคนที่เป็นคู่ของชาวราศีพฤษภ ที่มีคู่ในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม 2563 แฮงแมนนะครับ ขอดูบทสรุปของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม 2563 โอเคนะ 10 เหรียญขึ้นมาเหมือนเดิมนะ นี่คือข้อดีอย่างหนึ่งของการใช้ไพ่สำรับเดียว เพราะว่า มันทำให้มีเครื่องยืนยันของแนวโน้มสถานการณ์นะครับ มันจะไม่มีการที่แบบมาเทียบกันแล้วแบบ มีความคลาดเคลื่อนไปนะครับ เป็นยังไงก็ใช้สำรับเดียวตัดสินอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ไม่แน่ใจจริงๆนะครับ อาจจะมีการเปิดเทียบสำรับนิดหน่อยนะครับ เอาละ เรามาดูนะครับ ตัวตนของคุณนะ ชาวราศีพฤษภที่มีคู่ในช่วงปัก หลังเดือนตุลาคม 2563 นี้นะครับ คุณเองนะ ความที่คุณต้องการจะเจริญเติบโตนะครับ ไม่ว่าจะด้วยหน้าที่การงานหรือว่าอยากจะให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็แล้วแต่นะครับ ช่วงนี้คุณอาจเดินทางบ่อยหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะทำให้คู่ของคุณนะเขารู้สึกหวาดระแวง หรือเขารู้สึกแอบหวาดกลัวเล็กๆอยู่ในใจ แต่เขาก็คอยเฝ้ามองดูคุณอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาห่างเหินไปไหนนะ เขาก็คอยเฝ้ามองดูคุณอยู่ว่าคุณจะไปทำอะไรที่แบบทำให้เขารู้สึกใจหายหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แน่นอนว่าคุณไปจัดการในเรื่องของกิจการงานของคุณ ซึ่งมันต้องอาศัย connection หรือการเดินทางหรือการพบปะผู้คนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลาให้กันนะครับ ก็พบปะพูดคุยนะครับ ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันนะ ผม บอกตรงๆว่าคนมีคู่ควรใช้เวลาคุณภาพนะ ไม่ใช่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็ต่างคนต่างเล่นมือถือไม่คุยอะไรกันเลยนะ อย่างนั้นไม่ต้องอยู่เป็นคู่กันก็ได้นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่า มีเวลาอยู่ด้วยกันนะครับ พูดคุยกันนะครับ ทำความเข้าใจกันนะครับ แล้วก็ บอกกล่าวกันว่าตอนนี้ต้องทำแบบนี้แบบนี้นะ คุยถึงแนวโน้มสถานการณ์ที่เราจะต้องดำเนินไปด้วยกันนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ แล้วครอบครัวจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ หรือการคบหากันครั้งนี้จะเป็นการคบหากันที่เข้าใจกัน แล้วก็อบอุ่น แล้วก็เรียกว่าได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ จากคนรอบข้างนะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่า ขอดูตัวตนของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนประจำช่วงปักหลัง เดือนตุลาคม 2563 ขอดูคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภนะครับ คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับชาวราศีพฤษภในช่วงปักษ์หลังเดือนตุลาคม 2563 ขอดูบทสรุปของชาวราศีพฤษภที่มีสถานะไม่ชัดเจนในช่วงปักษ์หลังเดือนตุลาคม 2563 สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ตัวตนของคุณนะครับ เป็นมหาดเล็กถือไม้เท้านะครับ แล้วก็คู่ของคุณในลักษณะที่เป็นคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันนะครับ ก็เป็นลักษณะของ3ถ้วยนะครับ ทีนี้มันเป็นยังไงก็คือว่าตัวตนของคุณคุณจะมุ่งไปทางด้านของการโฟกัสการทำงานมากกว่าที่จะโฟกัสเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ในช่วงปักนี้นะ แต่ว่าตัวของ ฝั่งที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณนะครับ อีกคนหนึ่งนะ เขายังไม่อยากหยุดนะครับ เขายังอยากที่จะแบบมีคนเข้ามา อาจจะมีคนเข้ามาเพิ่มในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือว่าเขาอาจจะไปทำความรู้จักใครเพิ่ม หรือเขาอาจจะได้ไปงานสังสรรค์แล้วมีการทำความรู้จักกับใครบางคนเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งสถานการณ์นี้นะ ในช่วงปักนี้นะ การที่มี Emperor ขึ้นมาเป็นบทสรุปนะครับ แปลว่ามันจะยังเป็นไปได้อยู่ คือเป็นไปได้ในที่นี้คือใจเขาจะยังอยู่กับคุณนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็ยังมีคนเข้ามาคุยแก้เหงา กิ๊กกิ๊กกักกักตรงนั้นตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวคุณเองนะ คุณโฟกัสเรื่องงานเป็นสิ่งดีนะครับ แต่บางทีคุณก็ต้องไปสอดส่องดูคนคนนี้ด้วย ถ้าคุณคิดจะจริงจังด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้คิดจะจริงจังนะครับ คุณคิดว่าเป็นคนที่คุณคุยก็จริง เป็นคนที่คุณคุยเป็นหลักๆก็จริงนะ แต่ว่าเขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่ได้คิดว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์นะครับ คุณก็แค่ต้อง ดูแลรักษาสถานการณ์หัวใจตัวเองของคุณให้ดีนะครับ ไม่ให้แบบมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนใจไปจากคุณ แล้วคุณจะต้องมานั่งชอกช้ำใจทีหลังนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ประจำช่วงปักหลังเดือนตุลาคม 2563 นี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่เพิ่งผ่านมาเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดกันในคลิปต่อไปนะครับ ใครที่คิดว่าความสัมพันธ์ของตัวเองมันคลุมเครือ มันไม่ชัดเจนนะครับ หรือว่าอยากรู้ว่าช่วงนี้ตัวเองจะเป็นยังไงนะครับ ทั้งคนโสดคนมีคู่นะครับ ก็ สามารถนะครับแอดไลน์หรือว่าติดต่อมาดูดวงส่วนตัวกันได้นะครับ ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ รวมถึงในช่องคำบรรยายนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่ติดตามเป็นประจำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ สวัสดีครับ